สิ่งที่เรานำกลับมาด้วยนะฮะ
มา unpack
ไปได้นะครับ มีไฟสองนะครับ
ใช่
เป็นแค่ลงที่รอเท่านั้น
เปิดไฟเป็นแบบ ใช่ แล้วก็นี่คือสิ่งที่กู้ชีวิตเราได้นอกจากออนเซ็น
ใช่
ดงเครื่องสำอางของเรานะคะ ที่เราซื้อมา เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็กลับมาถึง
เมืองไทยเรียบร้อย
เมืองไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทริปอันแสนสนุกผจญภัยของเรา
ใช่ วันนี้เรามาทำอะไรคะ
มารีวิวสิ่งที่เรานำกลับมาด้วยนะฮะ
มา unpack ของที่เราเอากลับมานะคะ ว่าเราสองคนทำได้ขนาดนี้อะคะ
อ่า อืมโอเค
โอเคเราไปเริ่มกันก่อนแต่ว่าเราเนื่องจากมันเราอะทริปเรามันมี3เมืองก็คือคิโนซากิเกียวโต แล้วก็โอซาก้าเพราะฉะนั้นอะเราเรียงลำดับเป็นเมืองที่เราไปว่าเราไปเมืองไหนเราซื้ออะไรดีกว่าเนาะ
อ่าได้
โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยที่เมืองคิโนซากิ
ใช่
คำถามคือคิโนซากิมีอะไรบ้างก็คือเป็นโปสการ์ดนะคะ
ใช่ อันนี้เป็น
โปสการ์ด
ออนเซ็นที่
ที่สวยมากเป็นน้ำตก
ใช่ที่มีคนไปเยอะที่สุด ที่หนึ่งใน7ที่นะครับคือ
ใช่
magnet ติดครับเป็นวิวของคิโนซากินะครับ
magnet มา ใช่ แล้วก็อีกอันนึงอันเนี้ย มันอยู่ในตู้เย็นแล้วก็คือมันปูเป็นขวดแก้ว
ใช่
อันเนี้ยมันจะอยู่ขายตรงแบบเหมือนร้านขายของฝากที่อยู่ตรงข้ามกับ บ่อน้ำพุเนี้ยไอออนเซ็นเนี้ย
เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็ก
ใช่ก็คือเข้าไปมันก็จะมีของฝากกระจุกกระจิกมีลูกกระตุกกระตุนตุ๊กตาแต่พี่แนทได้หยิบมาเนี่ยโดยที่เราแบบเฮ้ยตอนแรกก็คิดว่าเออเอามาเผื่อเฉยๆมาลองกินเล่นสรุปอร่อยค่ะทุกคนเป็นมันปูเป็นขวด
ๆอ่า อ่า
แก้ว
เอาที่ที่สองเราไปคือเกียวโตนะครับ
ที่ที่สองเกียวโตใช่เกียวโตเราไปได้คนนี้มาน้องคนนี้ นี่แล้วก
อันนี้เป็น็แพนเค้กที่เห็นแล้วแบบน่าทานก็เลยซื้อมานะครับ ก็ ไม่รู้ว่าข้างในยังเป็นยังไงเหมือนกัน
แกมาเป็นถุงนะคะก็ประมาณเท่าไหร่นะร้อยกว่าบาทไทยเนาะ
น่าจะนะ
น่าประมาณ100-200เพราะว่าถ้าแพงกว่านั้นเราอาจจะไม่ซื้ออ๋อนี่เรามีป้ายนะ
ใช่แล้วก็นี่ระหว่างรอเราก็ซื้ออันนี้มาด้วยช็อกโกแลตทาร์ตนะครับของสโนปี้ร้านเดียว่กันเลย
ใช ใช่
อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะทานนะฮะเดี๋ยว
ต่อไปเข้าโอซาก้าโอซาก้านี่วันแรกๆเรายังไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเราเอา Universal ไปไหม คือทั้งวันนั้นนะเราไม่ได้เรียงนะว่าเราซื้ออะไรบ้างแต่ก็คือทุกคนเข้าไปอ่ะก็คือจะต้องมีตัว
เอ๊ะ
หมวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยชอบอันนี้มากเราแบบอันนี้น่ารักอะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาอันนี้นะคะพี่แนทซื้อให้นะคะ ก็เป็นคลิปผมแต่ราคาเขาตัดไปเขาให้เขาถามเลยนะว่าจะใส่เลยไหมถ้าใส่เลยก็คือเขาก็จะตัดให้เลย
ใช่ อันนี้พิเศษทำหูตั้งได้นะครับ
ใช่มันเป็นเหล็กดัดนะคะก็ต่อไปก็จะเป็น ตุ๊กตาพวงกุญแจของ Snoopy นะคะเป็นเหมือนคอลเลกชันหน้าหนาวอันนี้ตามป้ายราคาคือ 2,300 เยนน่ารักมากเลยเรารู้สึกว่าเราเห็นแล้วเหมือนเขาเรียกเราให้แบบอยากกลับบ้านด้วยแล้วก็เลยเอามานะคะ อันนี้เราก็หมดแล้วอ๋อมีถุงที่แบบเหมือนเป็นรถบัสนะคะ แล้วก็สีเหลือง ซึ่งเราก็รู้สึกว่าใช้แล้วก็คือแบบน่ารักมากแบบสะพายเต็มตัวอย่างนี้นะคะ ชอบมากแล้วก็น่าจะประมาณ200 บาทไทย
เออ
250 ประมาณนี้
น่าจะ ไปนะครับ ใครไป Universal Osaka ตอนนี้ไม่ไป หรือไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือจาก แบบนี้ ถือว่าไปไม่ถึงนะครับ นั่นคือ ทะเล
เป็น มาริโอ
มาริโอ Super Nintendo World
อันนี้เขาเป็นสาวกมาริโอมากๆนะคะ เขาก็ได้มาเยอะมากเลยนะคะ
อ่า
อ๋อของจำมีอันนี้ด้วย
อ๋อโอเค
ขอแทรกอันนี้ก่อน ขอแทรกก่อน อันนี้ก็เป็น ขนมคุกกี้นะคะ อันนี้คือตัดใจได้มาเพราะว่าเอาไว้จะเอาข้างในเป็นขนมเนาะแต่เราจะเอาไว้ใส่
อืม
ของกระจุกกระจิกของเรานะคะ
อืม ภาชนะเป็นกระป๋องนะครับเอาไว้ใส่ของได้
ใช่ ใช่ก็เลยแบบมันน่ารักดีก็เลยเอามานะคะ เป็นเซตสนุปปี้ของเราอ่ะมาต่อที่มาริโอต่อ
ใช่ นี่คือชิ้นแรกจากที่เข้า Universal เลย
ชิ้นแรกน่าจะประมาณกี่บาทนะ
รู้สึกจะ3,700 เยนนะอันนี้
ใช่
โอ้
ก็จะมีหลายแบบแต่ว่าพี่เขาอยากได้อันนี้เพราะมันข้างหลังมันปรับได้ด้วยนะคะ
อืม
มันปรับให้แบบ
ใช่
ให้ฟิตพอดีกับ ศีรษะเรานะคะ
เป็นเขาเรียกอะไรนะ
เป็นตีนตุ๊กแก
เออ อันนี้น้องเห็ดนะครับ จาก Universal ข้างในเป็นผ้าห่มนะ
เป็น อะไรคะ ข้างในเป็นผ้าห่มเป็นลายแบบนี้ แต่ว่าคือพี่เขาไม่อยากแกะ
ใช่ อืม
เป็นลายแบบนี้ แกะออกมาก็เป็นผ้าห่มได้
ใช่ ก็ อันนี้จะเป็นกระเป๋าใส่สตางค์ใส่อะไรอย่างนี้นะครับ
ใส่เหรียญใส่อะไรอย่างนี้
ข้างหน้าจะเป็นที่ใส่บัตรนะครับ
ใช
ก็ราคา
่
1,500 เยนนะครับ แล้วก็มีซิปใส่ของด้านในด้วยนะครับ
ใช่ นี่เราสะพายแบบนี้ได้ จะห้อยคอก็ได้นะคะ หรือเราจะทำเป็น
อืม
crossbody ก็ได้นะคะ ก็น่ารักดี
ใช่ มีนะครับ คนที่ไป Universal ต้องติดไม้ติดมือกลับมาแน่นอน อันนี้คือที่ใส่ป๊อปคอร์นนะครับ
ถังป๊อปคอร์น
เป็นรูปดาว มันมีป๊อปคอร์นอยู่สองรสชาตินะครับจำไม่ได้แล้วว่ารสชาติอะไร ด้านหลังจะเป็นที่ใส่ ป๊อปคอร์นนะครับ แต่ข้างในตอนนี้เป็นมาริโอของเมืองไทย
ใช่
<laughs> ไม่เกี่ยวกัน แล้วก็เปิดไฟได้นะครับ มีไฟสอง่อย่างนะฮะ
ใช
ไฟกระพริบกับไฟธรรมดา แล้วก็กดอีกทีก็ปิดนะคอนอีกหนึ่งอันนะฮะ
ป๊อปคอร์นอันที่สองที่เราคือเท่าที่เราอ่านรีวิวมา เขาบอกว่าคือคนอ่ะจะพกจะไปซื้อดาวอ่ะ แต่ส่วนใหญ่เพราะว่ามันพกง่าย
ใช่กัน ใช่ อันนี้จะพกยากนิดนึงคือแบบ
พกยากมาก
ดูขนาด อุ้ย
ใช่ มันน่ารักมากจริง
แล้วก็จะเปิดไฟได้นะครับ เป็นแค่ตรงที่รอเท่านั้น
เปิดไฟเป็นแบบ ใช่ แล้วก็คือคุณมาริโอเขาน่ารักมาก เขาทำแบบ
ก็จะมี
ของดีมาก
ถังด้านหลังนะครับ ที่เขาเอาไว้ใส่ป๊อปคอร์นให้เรา
ใช่ แต่อันเนี้ยตอนพกตอนถืออะระวังนิดนึงนะพอจำทำเกือบทำของพี่แนทพังก็คือจำอะเวลาจับอะจำไปจับตรงนี้ดิ
ทางตรงนี้ก็เอาออกได้
แล้วมันก็เลยโพะขึ้นมาเกือบหลุดใช่
หลุดออกมาเลย
แล้วก็มีสาย crossbody ให้นะคะ น่ารักมาก
ใช
แต่หนักมาก
่ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ
ใช่
เข้ามาริโออันนี้ อะไรนะเขาเรียก power band หรือ wristband
power band power band
ก็เอาไว้เล่นกิจกรรมข้างในต่อย กล่องเหรียญนะครับ สะสมคะแนน รู้สึกว่าจะใช้ได้ตลอด เพราะว่าถ้าดาวน์โหลด Universal Studio Japan Application ในมือถือเนี่ย ถ้าคุณเอาไปใช้อีก คุณก็สะสมได้เรื่อยๆ สไตล์เดียวกับพีนัทเมื่อกี้ไอ้สนุปปี้เมื่อกี้นะค่รับ
ใช
ก็จะเป็น2 ลายนะฮะด้านนี้1ลาย
ลาย
แล้วก็
ได้ไม่เหมือนกัน
ด้านนี้1 ลายนะครับ
อันนี้ก็ เป็นลายที่คิดว่า แล้วก็สายเขาน่ารักมากเขาทำเป็นลายนะทุกคนเป็นลาย Nintendo World นะ
ใช่
มันก็น่ารักมาก
ใช
อันนี้ก็
่
ไม่รู้ว่าจะได้ใส่ของไหมแต่เก็บก่อนอย่างแรก
เก็บก่อนเก็บก่อน
แต่ราคาก็พอๆกันประมาณ250นะคะ250 บาทไทยนะ
อืม
อันนี้นะคะก็กูริโกะนะคะ ทั้งหมดอันนี้อันละจะไม่ได้ แต่เขาไม่ได้เขียนมาว่าเท่าไหร่
ถ้าใครจำไม่ได้ไปดูคลิปเก่านะครับ
จะไม่ได้เพราะนั้นนะไม่แน่ใจว่าบอกหรือเปล่า แล้วเนี่ยจะเป็นเหมือนห้างที่อยู่ในเหมือนแบบที่มีต่อติดกับรถไฟฟ้า
ในห้าง อืม
แล้วก็เหมือนแบบขอเดินไปดูของหน่อยอะไรเงี้ย ก็ได้มาเป็นปฏิทินปี 2023 นะคะ อันนี้ของจามนะ แล้วอันนี้ก็ของพี่แนท เป็นกูไดทามะ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนซองใส่เงิน แบบกะจะให้แต่เอียวหลานๆอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไว้นี่ค่ะ
ขาไปเนาะสถานีรถไฟที่เราจะนั่งไปเที่ยวนะครับ
ใช่
ก็จะมี ร้านค้ามากมายก็มาเจอร้านนี้ที่แบบชุดนอนที่จำเขาชอบ
ร้านขาย ใช่คือผ้ามันเป็นลักษณะ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นผ้าลักษณะ ขนหนูนะคะ แล้วมันก็อุ่นมาก แล้วมันก็นิ่มมากแบบนอนสบายเหมือนแบบบางวันถ้าไม่ได้นอนห่มผ้าอย่างเงี้ย ก็เหมือนเนี่ยนอนเหมือนนอนห่มผ้าห่มใส่ผ้าห่มนอนไปเลย มันก็สบายมากแล้วก็นิ่มมากเลย
นี่ก็เผื่อใครไปตามกันนะครับ อันนี้คือชื่อร้าน
ทูทูโฮม
น่าจะอันนี้ถูกไหม
ทูโฮม ใช่ใช่ก็คือในร้านมันจะมีขายชุดชั้นในด้วย ซึ่งชุดชั้นในก็สวยมากนะทุกคน นี่ก็จะเป็นกระปุกที่เราดงเครื่องสำอางของเรานะคะ ที่เราซื้อมา
ยี่ห้ออะไรครับ
อีเล็กซ่าค่ะ อีเล็กซ่าเป็นใช่ซ่าปะอีเล็กซ่าปะ
Elixir ป่ะอย่างนี้
อีเล็กเซอร์ว่ามันเป็นแบรนด์ชิเชโดที่ดังมากในญี่ปุ่นเป็นแบบเป็นตัวดังของ drugstore อะ ที่ทำมาประมาณ 15 ปีแล้ว ก็เลยซื้อมา
รีวิวไหมว่าแต่ละตัวคืออะไร
ได้ ก็คือจำซื้อมาทั้งหมดเนี่ย มันจะมี เริ่มต้นนะคะ คือโฟมล้างหน้าก่อน โฟมล้างหน้า อันนี้นะคะ โฟมล้างหน้า แล้วก็ได้ลองใช้ด้วยระหว่างที่ ไปทริปนะคะ เอ้ยระหว่างที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นก็คือแกะมาใช้บ้าง เป็นโฟมล้างหน้านะ ตัวนี้เป็นโฟม ต่อไปก็จะเป็นเซรั่ม เซรั่มตัวนี้ โทนเนอร์ อันนี้ชอบมากแล้วรู้สึกว่ามันหมดไวนะ ก็เลยซื้อ refill มาด้วย แล้ว sleeping pack ค่ะ Sleeping Pad ไทยมีขายที่ห้าง แต่ว่าเราลองเช็คตอนที่อยู่ที่นู่นอะ ราคามันถูกกว่ากันประมาณ 50% แล้ว ก็เลยคิดว่าซื้ออันไหนได้เก็บแพ็คอันไหนกลับมาได้ กลับมาก่อน เพราะว่ามันถูกกว่าที่เมืองไทยประมาณ 50% แต่ถ้ามันหมดแล้ว แล้วแบบไม่มีหาหิ้วไม่ได้หรือหิ้วแพงกว่าจำก็ว่าจำก็จะซื้อที่เคาน์เตอร์ไทยต่อนะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้ของครีมไทย
อืม
คือแมสของผู้หญิงเนี่ยที่เราดูมามันเยอะมาก แต่เราอะเลือกอันนี้มา เป็นคุณไหนดีเอาคุณอันนี้อะ เป็นชื่ออะไรนะ Daily Fix Mask นะคะของ Iris Healthcare นะคะ Iris Healthcare คือมันเป็นแบบมาสแบบ 3D ที่มันเรารู้สึกว่ามันสบายมากเลยอะแล้วมันก็ไม่ปวดหูนะคะ แล้วก็เข้ารูปนะคะหน้า แล้วก็สีอะสีคือดี เพราะว่ามันเข้ากับชุดได้ เราชอบอันนี้มาก เราคิดอยู่ว่าเราทำไมเราไม่ซื้ออันนี้มา2กล่อง แต่ก็
สีพาสเทล
ไม่พอแล้วเนาะ
ใช่
แต่อันเนี้ยคือเราใช้เกือบทุกวันเลยมันเข้ากับชุด มันเข้ากับสีผิวเรามาก แล้วมันก็ มันไม่พัสงอะทุกคน คือแบบปกติสีเนื้อมันจะเป็นแบบ มันจะมีบางอันที่เราซื้อของไทยแล้วเป็นสีเนื้อแบบพัสงอะแบบมันไม่สวยอะอันเนี้ยสวย สวยแล้วก็ขับผิวนะคะ แล้วก็สีเทาก็สวยมากๆเลย แต่ซื้อให้ผู้ชายไม่ได้เนาะเพราะมันเล็กไปเนาะเราเคยลองให้พี่แนทลองอะมันใส่ไม่ได้
ไซส์มันเล็กไปนิดนึง
ใช่ แต่แบบกับผู้หญิงนี่คือดีมาก เราคิดอยู่ว่าเราจะหาทาง ถ้ามันหมดเราจะทำยังไงดี เราจะ F มา อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ 3 อัน แพ็คละเท่าไหร่นะจำไม่ได้ แต่ว่า ก่อนตัดสินใจซื้อเราเช็คราคาหิ้วแล้ว ก็ถูกกว่าราคาหิ้วประมาณ 40-50% ได้เลยค่ะ ไปอันนี้ก็แกะใช้แล้วเหมือนกัน เป็นของฟิตตี้นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีความนิ่มมาก แต่จะเป็นแบบที่ไม่ใช่ 3D นะคะ จะเป็นหน้ากากเหมือนหน้ากากอนามัยนะคะ ก็ความรู้สึกคือนิ่มดีนะคะ แต่ว่าพอเวลาหายใจอ่ะมันก็จะติดจมูกเราใกล้เกินมาก มันก็จะหายใจไม่ค่อยถนัดเท่า ETD นะคะ แต่ก็นิ่มเหมือนกัน แล้วก็หูก็ไม่บาดหู แล้วก็ใส่นานๆได้ไม่ปวดหูนะคะ อันนี้ก็ดีค่ะ อันนี้ราคาถูกกว่า Iris แต่ก็คือ เนี่ยน่าสนใจ แล้วก็สีชมพูคือไม่ใช่ชมพูแป้นนะคะ เป็นชมพูแบบอ่อนไปทางขาวเลยก็สวยค่ะ ก็อันนี้เป็น Unicharm Premium นะคะ ที่ซื้อมามี2รุ่นก็คืออันนี้เป็นของผู้หญิง เราเข้าใจเองว่ามันเป็นของผู้หญิงเนาะมันเป็นขอบชมพูอะ
อืม ใช่เพราะว่า มี
ของผู้ชายหรือเปล่า
สีน้ำเงินอันนี้ครับแล้วก็ข้างหลังรูปเป็นผู้ชายน่าจะเป็นของผู้ชาย
ใช่แล้วอันนี้ก็เป็นรูปของคุณผู้หญิงหรือเปล่าไม่รู้ ผู้ชายผู้หญิงเหมือนกัน
ผู้ชายเหมือนกันเลยอืม
ก็เลยแบบมันน่าจะดีก็เลยเห็นเขาบอกว่าพรีเมียมก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นเนื้อแบบนิ่มซึ่งพี่แนทลองแล้วใช่ปะ
อืม นิ่มมันเป็น เส้นใยเหมือนผ้านะครับ ก็นิ่มสายไม่ ไม่ทำให้หูเจ็บเลยใช้ได้ทั้งวัน
ไม่เจ็บ แล้วใส่นานๆได้ไหมใส่
ใส่นานๆได้แต่ข้อควรระวังนิดนึงข้อสังเกตก็คือ เพราะมันกึ่งใยเส้นผ้านะครับถ้าสมมุติมือเราแบบ ม
ไปเกี่ยีว
ไปเกี่ยวอะไรเงี้ยมันจะมีใยๆออกมาก็อาจจะมี ต้องดึงออกนิดหน่อยแต่ว่านอกนั้นคือใช้ได้สบายนิ่มทุกอย่าง
นิ่มแล้วก็ หายใจสะดวก
ใช่ดีมากๆแนะนำครับ
เราแวะไปซาริโอนิดนึงก็เลยไปได้คุณ Hello Kitty นะคะ เป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ ก็น่ารักดี อันนี้ยังไม่ได้ลองใช้แต่ก็ชอบเพราะว่าชอบคิตตี้ซาริโอนะคะ ก็เลยเอาอันนี้มา ก็จะมีลายคิตตี้อยู่จางๆนิดนึงเป็นปั๊มตานะคะ อันนี้ซื้อมาราคา 450 เยนนะคะ
มีทั้งหมดกี่อันนะ
มีทั้งหมด
10 น่าจะ10ไหม
น่าจะ10หรือเปล่า
อ๋อนี่ไง10ชิ้นด้านบน
10 ชิ้น 450 เยนนะคะซาริโอก็จะมี อันนี้นะคะ ก็คือเป็น magnet ติดตู้เย็นนะคะ ก็จะเป็น แก๊งแต่หนูถือสองอัน แก๊ง ซาริโอแก๊งนะคะ เป็นเซรามิกเล็กๆนะคะ เรากะว่าเราจะซื้อมาวางไว้บนชั้นแต่งของเรานะคะ ทั้งหมดเซตนี้ก็จะประมาณพันกว่าบาทอะ
อืม
พันกว่าบาทประมาณนี้
ประมาณ
อันนี้คือสิ่งที่กู้ชีวิตเราได้นอกจากออนเซ็น
ใช่เป็นแผ่นวงกลมเล็กๆมีทั้งหมดอย่างที่เขาบอก156ชิ้นนะครับ ก็จะเป็นเอามาแปะได้ตามหลังตามอะไรอย่างนี้ส่วนอันนี้มาแปะขาแปะน่อง
ใช่ แล้วก็อันนี้แปะน่อง กับขา
เนี่ยจะมีรูปอธิบายด้านหลัง
ก็จะเป็นเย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 ็นกลิ่นแบบ fruity fruity หน่อย แต่พอแปะไปอ่ะ
ใช่
สักพักหนึ่งมันจะร้อน
ใช่
มันก็จะแบบ
อืม
เราก็จะหลับไปพร้อมแผ่นแปะแบบเนี้ยทั้งหมด แล้วตื่นมาก็
ตื่นเช้ามาก็จะดีขึ้น
ดีขึ้น ใช่
ตลาดปลา
ตลาดปลาคูโรมง
คุโรมง อ่า ก็จะมีร้านขายของฝากนะครับซึ่งคือเราคิดว่าเราไม่น่าจะมีเวลาที่สนามบินในการซื้อของฝาก
ใช่แล้วก็อ่านมาเขาบอกว่าที่สนามบินอ่ะไม่มีของเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราไปรอสนามบินอ่ะ เราเท่ากับว่าเราอ่ะจะต้องหิ้วขึ้น แล้วเราอยากแพ็คให้มันเสร็จไปก่อนเนาะ
อืม
เราก็เลยซื้อก่อนเลย
ใช่
ซื้อเพื่อแพ็คโหลดกระเป๋าเลย เราไม่ได้ถือขึ้น carry on นะคะ เราได้มาเป็น2อย่างค่ะ อย่างแรกก็คือหอย
หอยโอทาเตะหรือหอยเชลล์นะครับมีรสเผ็ดนะครับ
เป็นรสเผ็ด ซึ่งทุกคนเราแนะนำรสเผ็ด เพราะเราเคยกินรสหวานแล้ว มันหวานอย่างเดียว มันไม่เผ็ดเลย
รสเผ็ดอร่อยมาก
ใช่
อืม
จากที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่เราเดินเที่ยวกันในคลิป เราได้2ตัวนี้มา ติดิน
อันนี้เป็น figure เนซึโกะนะครับแล้วก็ตุ๊กตาตัวนี้นะครับจะ
ชื่ออะไรนะ โพโรโก ของซาริ
โพ
โพโรโก โพชูโกะ
โพฮาโก
สักอย่าง
อ๋อ
ที่ทุกคนเห็นแล้วรู้ว่าทุกคนรู้ว่ามันคือตัวอะไร
อืม
เราแอบดีใจว่าทั้งหมด2อันเนี้ยเราเสียตังค์ไปประมาณ700บาทไทย
อืม
700บาทไทยซึ่ง เราไปลองเดินเดินดูเนี่ย ตัวเนซึโกะอันเนี้ย
ตอนเนี้ยแค่มือสองเนี่ยก็800แล้วใช่ไหม
800บาทไทยใช่
ใช่
ก็เลยคิดว่าแล้วก็มือหนึ่งอ่ะก็เดินหาแบบร้านขาย
ซึ่ง
figure ก็ไม่มีแล้วรุ่นเนี้ย
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากที่ได้มา
อือฮึ จะมีร้านขาย ของเล่นที่น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นกาชาปองมาก่อนแล้วเขาขายแยกนะครับ ก็ได้มาสองตัวนะครับมาริโอ หนึ่งอุ้ยมาริโอแขนหลุด
เหรอ
<laughs> นี่ไง
อ๋ออย่าไปซ่อมโอเค
มันหลุดออกมาเออแต่มันต่อได้นะครับแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นงานเก่าเป็น
เป็นอะไรอ่ะ
คูริลินกับ โกคูใช่ไหม ใช่ตอนเด็กคูริลินกับโกคูนะครับตอนเด็ก
เป็นร้านเล็กๆที่อยู่ในตึก
อืม
ที่ทางจะไปอควาเรียมนะคะของเทมโปซานนะคะ
อ่าอัน
เรา
อันนี้จะสไตล์เดียวกับที่ถ้าใครเคย ไปร้านมือสองชื่อ Book Off อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีขายแบบคล้ายๆกาชาปองแยกแบบนี้ก็จะเป็นสไตล์เดียวกันอันนี้ก็ที่เห็นนะ580เยนกับ480เยน
ใช่แล้วก็มีน้องเนซึโกะมา
แล้วก็ได้เนซึโกะมานะครับเป็นตัวนี้จากคอลเลกชันนี้นะฮะ
อ่ะนี่ก็คือทั้งหมดที่เป็นของฝากของทริปญี่ปุ่นของเรานะคะ
ใช
แล้วก็
่
จากราคาเนี่ยจำไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่ได้ก็คือบางอันจำได้บางอันจำไม่ได้นะคะแต่รวมๆแล้วก็เจ็บพอสมควรนะคะแต่ก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็ไม่เสียดายที่ซื้อมานะคะ
อืม อืม อยากซื้อมาเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำ
ใช่แต่ว่าของกระเป๋าแล้วไม่พอแล้ว ค่ะ
อืม
ก็หวังว่าทั้งซีรีส์ของญี่ปุ่นของเรานะคะก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะแล้วก็ถ้ามีอะไรมาถามได้เลยอย่าง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ทริปเที่ยว
ขึ้น ที่ไหนหรือว่าห้องพักโรงแรมอะไรหรืออะไรเงี้ยค่ะเรายินดีตอบนะคะแล้วเราก็อันนี้คือเราทุกอย่างเราเที่ยวเองเราแพลนเองทั้งหมดเนาะ
อืม อ่า ใช่
เราทำเองทั้งหมดก็คิดว่า ได้ครบทุกสิ่งที่ต้องการที่อยากไปที่อยากทำที่ทำได้ที่เวลามันมีแล้วเนาะ
อืมเวลาเอื้อมหน่อยก็ หวังว่าจะชอบกันนะครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ
ว่าเราจะไปไหนกันต่อนะ
โอเค บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย เราจะบอกเลยว่า ของอ่ะถ้าเกิดทุกคนเจออะไรที่มันน่าสนใจแล้วให้รีบซื้อไปเลยนะคะอย่าแบบ ว่าเอ้ยเดี๋ยวไปเจอข้างหน้าเดี๋ยวซื้อเพราะจะบอกเลยว่าจะเสียดายมากที่เรามีหลายอย่างที่เราแบบโหยแล้วกลับไปไม่ได้แล้วว่าแต่เราอยากซื้ออันนั้นแล้วมันไม่มีในที่นี้หรือว่าตรงที่ถัดไปมันแพงกว่า
หรือซื้อมาแล้วซื้อมาน้อยซื้อมานิ่ดเดียว
ใช ใช่เรารู้สึกว่า
ควรจะซื้อเยอะกว่านี้
เอ้ยถ้าเกิดว่าคุณคิดว่ามันดีคุณคิดว่าคุณเจอแล้วไม่ต้องรอไปเจอข้างหน้านะคะเพราะข้างหน้าอาจจะไม่เจอเพราะมันอาจจะเป็นแบบใหม่หรือว่ามันเป็นของที่ ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย